ค่ะพี่น้องวันนี้ได้ก็มาตากข้าวที่บ้านสวนย่านะจ๊ะ เราจะมาเขี่ยข้าวจ้ะ ดูก่อน เวียนรอบๆอันนี้น่าจะได้ประมาณสี่สิบขึ้นย่าบอก วันนี้เราจะตากแดดเดียว ชุบ วันนี้มา เคลียร์เข่าเริ่มมากลับเข่า ขวด วันนี้ เดี๋ยวให้ดูบริเวณรอบๆฟืบนี่จ้า วันนี้มาตากข้าวที่บ้านสวนย่าจ้า อันนี้จะตากแดดเดียวเด้อ ตอนเย็นจะเก็บ ย่าว่าน่าจะได้ประมาณสี่สิบกระสอบขึ้น นี้รับบทสาวตากข้าวจ้า สาวชาวนาตากข้าว ฟึบ กำลังลุ้นว่าฝนจะตกไหม ครึ้มมา เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดด นี่จ้ะ บริเวณบ้านสวนคุณย่า ตากเสร็จก็จะประมาณ สี่สิบอัพนะคะ สี่สิบกระสอบขึ้นย่าว่า อันนี้เป็นข้าวนาบ้านคูบจ้ะ ฟืบ
ไม่มีเกือบอีคีบน้อยอ่ะ
ได้เวลา ต้มข้าวไปแล้ว แล้วก็จะกรอกข้าวแล้วค่ะเนี่ย
อะ
เตรียมกระสอบไปแล้วจ้า ได้มีได้กี่กอง หนึ่งกอง สองกอง สามกอง สี่กอง อันนี้เอาไว้สุดท้ายยังไม่แห้งมาก ก็จะเก็บพร้อมกัน แน่ คนจะกรอกข้าวช่วยแม่ใช่ไหม สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
เพิ่งเลิกโรงเรียนใช่ไหมคะ
เลิกเรียนแล้วค่ะ
ไหนเตรียมพร้อมจะกรอกข้าวไหม
ค่ะจ้า
โอเค ไปกันเลย
ช่วยอยู่ไหน
ไปหาถ้วยมาก่อน กับคู่ถังนี่ไง
ฮะ
คู่ถังกระสอบเตรียมพร้อม
ไหนอ่ะ
มาก่อข้าว นี่ไงคู่ถังนี่เอาใบไม้ออกจากคู่ถัง
ไหน
ถังดำ ไปเอาจานมา
ไม่เห็นมีเลย
นี่ไง อยู่ข้างใน
อะไรข้างใน
จะไปก่อข้าวแล้วจ้า ถ่ายสิ พักเบรกจ้า กอกไป สามกอง มวยแรกเกือบไม่รอด ได้ไปกี่สอบแล้ว กินห้อยเลย กอกกับย่าปู่เป็นคนมัด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก ส่วนนั้นกอกไว้ยังไม่เต็มสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดโอ้เรามาครึ่งทางแล้ว เหลือหนึ่งกอง สองกอง กับอเล็ก ฮัลโหล ผู้ช่วย ขอกินน้ำเย็นๆหน่อยค่ะเอาน้ำเย็นๆมาเสิร์ฟหน่อยเร็ว พักเบรกก่อนจะไม่ไหวแล้วเหนื่อย
ไม่เลยอยู่กับแม่
เหนื่อยแอ่แร่เลย พี่เพชรมาหรือยัง
จัง
ยังเลย จ้าผลงานวันนี้ สงสัยแมลงรับแบบบัดฟันแท้
แม่ไม่ไปโรงเรียนเหรอ
เสร็จแล้วจ้าวันนี้ ปิดท้ายด้วย สองหนุ่มมาช่วยมัดแล้วก็จะยก ความเหลือได้กี่สอบวันนี้ นับก่อน หนึ่งสองสาม
แท้ลูกพี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ที่เข้ามาได้นี่
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่ สามห้าสามหกสามเจ็ดสามสิบแปดสอบ อยู่ที่สามสิบแปดสอบจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้เมื่อยแอ้แร่เลย